Christ alive!
มึงชนเรา แล้วขับถูกเลนชัดๆ เอายังจะหนีอีก เอามึงยังจะหนีอีก จะไปไหน ฮะ มึงจะไปไหน มึงจะไปไหน เอาหนี ชนอย่างนี้แล้วหนี นั่นไง ชนนี้แล้วหนี มึงจะไปไหน มึงจะหนีทำไม มากราบรถกูเดี๋ยวนี้ เอา มึงมากราบรถกูเดี๋ยวนี้นะ ไปกราบ อ๋อไม่ไปกราบ ไม่ไปกราบเหรอ ไปกราบ โอ้โห ชนอย่างนี้ได้ไงเนี่ย ขับมาถูกเลนนะเนี่ย ฮะ โอ้โห ตัวเองขับผิดเลนชัดๆ มึงจะมาหนีอีกเนาะ โอ้ แย่แย่ เจอคนในสังคมแบบนี้ <sighs> ขอความเป็นธรรมด้วยนะคะ